สวัสดีค่ะ พบกับช่องบักแปดแสนนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดู เขาซ่อมรถเกี่ยวกันนะคะ มาดูรถของเสี่ยบอยเจริญทรัพย์นะคะ วันนี้เราจะพาไปดูเขาซ่อมรถกันนะคะ เพื่อลงเกี่ยวข้าวนาปีนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยว <laughs> จะพาขึ้นไปดูเนาะนี่เขาจะทำอะไรกันนี่มาดูนี่โอ้โหดูว่าวันนี้ไหนตรงไหนตูดมันด่าง <laughs> นี่ดูคนขับนี่นะโอ้ยสุดยอดดอกเด่นนี่วันนี้เขาทำอะไรกันนี่นะดูก็ไม่เป็นก็เขาดอกดูว่าเขาจะเตรียมลงเกี่ยวเขาหน้าปีกันแล้วอีก2 เดือนจะกี่ทันไม่รู้น่ะจักเสียบอยกี่ได้ไปเกี่ยวเขาไม่รู้
ต้องได้เกี่ยวแม่
เด้ออันนั้นโอ้ยตรงติดแอร์ได้ไหมทักกี่พาไปไหนเนาะวันนี้ดูเป็นก็เข้าดอกจัดเลยเดดูว่านี่โอ้ยเสียหน่อย100 ล้านด้วยวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะทำมาหาเหรียญก็เสียบอยคอมเมนต์ได้แต่อย่าแรงคอมเมนต์ใต้คลิปได้แต่อย่าแรง <laughs> อันนี้เป็นรถของเสี่ยบอยเจริญทรัพย์โอ้ยเดี๋ยวเขาทำปากรถเกี่ยวอันนู้นอีก1 คันนะคะรถเสี่ยบอยเจริญทรัพย์มีอยู่2 คันไปจะพาไปดูตอนนี้เขากำลังลุมคันนี้ก่อนฝนจะตกก็ไม่ตก ทำ รถเกี่ยวข้าว มันก็ไม่มีอะไรดอกเนาะ มันมีอะไรไม่มากดอก เพราะว่าเขากำลัง ทำภายในกันอยู่เนาะ ก็มาถ่ายให้ทุกคนดู